อะไรเนี่ยทำอะไรมา ฮะ
ไปเอาจระเข้มา
จับจระเข้มาไหนดูสิตัวเป็นๆเลยเหรอ
นี่
โอ้
ตัวจริงเลย
จับที่ไหนมา
ด้านหลังบ้านนู่นน่ะ
โอ้ซึ่งเป็นคลองใช่ไหม
ใช่
โอ้ my god เป็นนี่
ที่นาหนู
เป็นไกรทองเหรอ
ใช่
จับชาละวันมา
ใช่
ไหนดูจระเข้ใกล้ๆดิ อือหือ
หนูปีปู
จับจระเข้ได้เหรอ
ใช่
โอ้ my god
หนูจับนี่มาจับบ้านไอ้จระเข้เนี่ยคือ
ของเล่นอยู่บน
ว้า
ตัวจริง
ตัวจริง
ใช่
ตัวจริงนะไหนไหนดูที่กระดุกกระดิกได้ไหม
นี่บอม อันนี้ก็ปู
โอ้จับปูด้วย โยนจระเข้ให้หน่อย ไอ้ป่าไม่ลงป่าไม่ลงป่าแบบนี้แหละลูก
เอาปลารถอ่ะ
หนูหนูไม่หนูอยู่นะหนูอาบน้ำ
รถหนูอ่ะ
โอ้ยจระเข้
ตัวแค่ลงไป
ไอ้หนุ่มหน้ามน
เออ หนูไม่ลงหนูไม่ลง
คน ประโคนชัย
อย่าเอาป่าป่าป่า เอาเอาละครับตอนนี้เด็กทั้งสามคน
น้ำใจงา มน้ำไพเราะ
จะจับจระเข้ไหมเอาไก่ทอง
จับแล้วแล้ว
โอ้จระเข้เหรอ
ชมอด็อกเตอร์ชา
จับได้แล้วเหรอโอ้โห
ชา
เนี่ยลงไปแล้วฮะ
ลอชา
ไม่มี เออ ไม่มีแล้วเจอแล้ว
ด็อกเตอร์ชา ลอชา
โอ้โห น่า นี่ขนาดเราอาบน้ำแล้วใช่ไหม
ชา ลอชา
โอ้เป็นไง
ด็อกเตอร์ชา
น้ำลึกถึงนู่นน่ะ
ลอชา
ฮะ ลึกกว่าไหม
ไปนะ
อืม
เล็กเล็กมาก
เส้นทางชีวิต
เอาโยนจระเข้ไปก่อนครับจระเข้ เอาแล้วครับตอนนี้โอ้โห
สองมือลิขิตมา
จระเข้มาแล้ว ระวังนะครับจระเข้นะครับ
ต่อสู้กับโชคชะตา
โอ้กัปตันอเมริกาจับจระเข้ด้วยครับโอ้โห
สมญานามตามร่ำลือ
เก่งมากเลยจับจระเข้ได้เลย
เรื่องราวดีๆ
เจ้าชื่อไก่ทอง
รถหนูอ่ะ
ชาละวันจระเข้
ให้น้องพี่ได้ปรึกษา
รถไม่ต้องเอาเดี๋ยวเราขึ้นทีเดียวเลย นะฮะ
ทางด้านกฎหมายวิชา
อืม นี่ครับเป็น
ใคร
ลำธารหลังบ้านใช่ไหมครับ
ยอมมาเอาเปรียบเรา
เอาละฮะ
ค่อยมาเล่นกันใหม่
เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันใหม่นะครับ ดีครับท่านผู้ฟังครับผมนุกชาลอและก็ครอบครัวตัวรอ วันนี้ นะฮะเรามาเล่นกันที่ ลำธารหลังบ้านนะครับหลังบ้านดรชานะครับซึ่ง น่าเป็นไงครับทักทายหน่อย
จระเข้ตัวจริงด้วย
ว้าว
มาแล้ว ไม่รู้ครับก็
อืม
มาเล็ก มาเล็กมามาเล็ก
อืม อือหือ
มาเล็กมาก
น้ำลึกใช่ไหม เออ
อันนี้นักเล็ก
อือหือเป็นไงบ้างมาครับระบัด มาใกล้ๆลูกระวังอันตราย
ไอ้เด็ก
นะครับนี่คือน้ำ ที่ลงมาจากภูเขานะครับ
หา
เป็นน้ำตกใช่ไหมฮะน้ำตก
ครับผม แม่น้ำตกแล้ว
น้ำตกใช่
ไปตรง
โอ้โหจับจระเข้ได้ด้วย อือหือ
โดนไปตรงนี้ตรงน้ำ
เออตกก็ตกไปลูก
หนุ่มหน้ามน
ตรง
คน
เดี๋ยวอาบเลยอาบกับพี่ปัดเลย
อีสานใต
อาบเขาเลย้ นั่นแหละอาบอีกรอบนึงเลย
น้ำตก
เออไม่เป็นไรอาบได้เลย
ไม่เคยทอดทิ้งใคร
เอาเอา
จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ
เอา
แต่มันไม่
ชา
โอ้โหจระเข้ครับจระเข้เลยนะฮะ
ลอชา
โอ้จระเข้
ชาลอชา
ป้า ป้า ป้า
ชาลอชา
ป้า
ด็อกเตอร์ชาลอชา
โอ้โห
ป้าป้าป้า ป้าป้าครับป้า
อืมมา
ป้าโอ้
อืม
หางเลย
เอาหางหลุดเลยจระเข้หางหลุดเลย ต่อได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้ ตอนนี้ เอาจระเข้มาฝากกันไหม
เอาจระเข้มาฝากใช่ไหมฮะ เสร็จยังเลิกเล่นยัง
ยังยัง
อ่า
อันนี้อันนี้ นี่มันเด็กมันเล็ก ช่วยด้วยช่วยด้วย เราคือนักปราบจระเข้
อืม
ไม่ต้องกลัวเฮ้ยมามาช่วยด้วย จระเข้มา